วันนี้มาต่อที่แบบฝึกหัด สามจุดแปด นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาเหมือนเดิม ทำข้อคี่เนาะ เริ่มต้นที่ข้อหนึ่ง เวลาเจอโจทย์ปัญหา สิ่งแรกที่ต้องทำย้ำเสมอว่าให้อ่านโจทย์ก่อน แล้วมาคิดวิเคราะห์ว่าโจทย์นี้ใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบไหน อย่างเช่นข้อที่หนึ่งค่ะ เขาบอกว่ายุวดีซื้อปากกา สิบห้า ด้าม ดินสอ สิบสอง แท่ง ทั้งปากกาและดินสอเนี่ยมันรวมกันนะ รวมกันก็คือบวกใช่ไหมคะ รวมกันเป็นเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ เขาถามว่าถ้าดินสอตรงเนี้ยราคาแท่งละสามบาท ก็คือไอ้สิบสองแท่งเนี่ยตกแท่งละสามบาท ถามว่าปากกาด้ามละกี่บาท ตรงนี้ใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบไหน เอาเบื้องต้นก่อน
คูณค่ะ
คูณคูณตัวไหนคะ เราต้องคิดแบบไหนก่อนลูก เราถึง
สามคูณสิบสองค่ะ
เราที่บอกว่าสามคูณสิบสองเพราะว่าเราต้องคิดเป็นค่าดินสอออกมาก่อนถูกไหม เราถึงจะรู้ว่าปากกามันซื้อทั้งหมดกี่ด้ามถูกไหมคะ อ่ะ
ค่ะ
อันนี้เขียนเขียนวิธีคิดให้ก่อนนะ เขาบอกว่าปากกากับดินสอรวมกันเนี่ย มันจ่ายทั้งหมด สี่ร้อยแปด สี่ร้อยแปดบาทห้าสิบสตางค์ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ไอ้ดินสอตรงเนี้ยก็คือมีสิบสองแท่ง แท่งละสามบาทก็คือต้องเอามาคูณถูกไหม เราก็จะได้ออกมาเป็นจำนวนเงิน อยากรู้ว่าปากกาใช้กี่บาท ก็ต้องเอาเงินทั้งหมดมาทำไมกับค่าดินสอคะ
เอามาลบกัน
คูณค่ะ
เอามาอะไรเอ่ย
ลบ
เออ เอามาลบกัน
ลบกันค่ะ
เอามาลบกันค่ะ
ข้อสิบสองคูณสาม
ฉะนั้นเราก็เอามาเขียนได้เลยมาวิธีทำ เบื้องต้นถ้าเรารู้วิธีคิดเราก็จะสามารถเขียนบรรยายได้ อ่ะ ดินสอราคา ราคาแท่งละ แท่งละสามบาทใช่ไหมคะ เราก็เขียนไปว่า ฉะนั้นยุวดีเนี่ยซื้อดินสอ ยุวดี ซื้อดินสอ อ่านในมือครูออกไหมเนี่ย เป็นเงิน เป็นเงินก็ต้องดินสอมีทั้งหมดสิบสองแท่งใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราบอกว่าเราเอามาคูณ อ่ะ ก็เอาสิบสองคูณกับสาม แสดงว่าเป็นเงินกี่บาทคะดินสอ สิบสองสาม
สามสิบหกบาทค่ะ
อ่า สามสิบหกบาทค่ะ นี่คือราคาดินสอ แต่เงินที่เขาจ่ายทั้งหมดมันมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ อยากรู้ว่าจ่ายค่าปากกาไปเท่าไหร่ก็ต้องมาทำยังไงกับค่าดินสอนะ มาทำยังไง
เอาหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทลบสามสิบหกค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะ เอามาลบกันค่ะ เราก็เขียนเลยแสดงว่ายุวดี ซื้อปากกา เป็นเงิน เป็นเงินเราก็เขียนวิธีคิดให้เขาหน่อยก็เป็นเงินเอาเงินทั้งหมดที่เขาจ่าย ลบกับค่าดินสออ่ะลบเลขมาค่ะเหลือเท่าไหร่เอ่ย ด้านหลัง
หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้าศูนย์ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบสองเหรอ เท่าไหร่นะ อ่ะ หนึ่งสี่แปดคนอื่นได้ไหมน่ะลบกับสามสิบหกจุด ศูนย์ศูนย์เกิด อ่าลบกันเหลือห้าใส่จุดให้มันตรงกันหกเจ็ดแปดสองเป็นเงิน
หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้าสิบสตางค์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รอคนอื่นตอบอยู่เนี่ยคนอื่นไม่ตอบเลย แสดงว่า ซื้อปากกาเป็นเงินเท่านี้บาท แต่เขาถามว่าปากกาด้ามละกี่บาทเอ่ย ใช่ไหมปากกาด้ามละกี่บาทเราจะหายังไงคะมีปากกาทั้งหมดสิบห้าด้ามแต่เขาซื้อปากกาเป็นเงินเท่านี้บาทอยากรู้ว่ามันจะได้ทั้งหมดด้ามละกี่บาทเอามาทำยังไงคะ
หารครับ
หาร
อ่าเอามาหารฉะนั้น ปากกาอ่ะเราก็เขียนดังนั้น ปากกาด้ามละ หนึ่งหนึ่งสองจุดห้าศูนย์หารกับ สิบห้าเพราะมันมีสิบห้าด้ามใช่ไหมคะอ่ะ หาคำตอบออกมา ตั้งหารยาวก็ได้ค่ะหรือไม่งั้นก็เปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนปรับเศษเป็นส่วน เอามาคูณกัน เท่าไหร่
เจ็ดจุดห้าค่ะ
อ่า เจ็ดจุดห้าหรือว่า เจ็ดจุดห้าศูนย์ แบบนี้ก็ได้นะคะบาทก็คือตกราคาด้ามละเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบต เจ็ดจุดห้าศูนย์บาท นี่ไงจบละหนึ่งข้อ งงไหม ข้อนี้มีคนงงไหมคะถ้างงเปิดไมค์ถามเลยค่ะข้อที่หนึ่ง มันร้อนจัง ข้อนี้มีคนงงไหมลูกถ้าไม่มีไปข้อต่อไปนะ หนึ่งสองสามไม่มี ไม่เคยมีใครงงเลยอะ บางทีครูเขียนเลขผิดก็ไม่มีใครทักเลย ไม่ไม่แน่ใจว่าเด็กๆฟังอยู่หรือว่าเปิด เปิดอ่าหน้าจอทิ้งไว้แล้วไม่ได้ฟังหรือเปล่า อ่ามาข้อที่
นี้ก็เขียนด้วยค่ะ
อ่าเขียนด้วยโอเคแต่ถ้าเขียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยพร้อมกับที่เราฟังเรา เข้าใจอยู่ใช่ไหมคะทันไหม อ่ะข้อที่สาม น้ำหนึ่งต้องการขนสินค้า มีจำนวนทั้งหมดยี่สิบกล่อง แต่ละกล่องนะนั่นหมายความว่าหนึ่งกล่องเนี่ยมันหนักอยู่ ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลกรัม ถ้าต้องการขนสินค้านี้ใช้ลิฟท์ที่สามารถรับน้ำหนักได้ลิฟต์หนึ่งตัวเนี่ยมันรับน้ำหนักได้นะทั้งหมดเนี่ยมันรับได้ห้าร้อยยี่สิบกิโลกรัม และน้ำหนึ่งตัวของน้ำหนึ่งที่อยู่ในนี้ หนักคนนี้นะ แปดสิบสามจุดเก้า กิโลกรัมถามว่า อ่ะน้ำหนึ่งเนี่ยมันต้องขึ้นลิฟต์ไปด้วยใช่ไหมคะถามว่าในการขนสินค้าแต่ละครั้งจะสามารถขนได้มากที่สุดกี่กล่อง อ่ะเราวาดออกมาเป็นรูปแบบนี้ก่อนนี่ครูบอกวิธีคิดนะคะ เวลาที่ลิฟต์มันจะขึ้นไปเนี่ยคนเข้าไปอยู่ในนี้จากนั้นเขาต้องขนกล่องไปด้วยเขาถามว่าไอ้กล่องตัวเนี้ยมันจะขนได้มากที่สุดกี่กล่อง ลิฟต์หนึ่งลิฟต์หนึ่งตัวมันสามารถรับน้ำหนักได้ห้าร้อยยี่สิบฉะนั้นเวลาที่เราจะคิดน้ำหนักทั้งหมดเราก็ต้องเอาน้ำหนักของอาที่ลิฟต์รับได้กับน้ำหนักคนมาทำอะไรก่อนคะถึงจะได้น้ำหนักสิ่งของที่เหลือ เอามาทำยังไงกันลูก
หาเหรอคะ
เดี๋ยวนะเอาใหม่นะลิฟต์ ตรงเนี้ยทั้งหมดมันคือห้าร้อยยี่สิบใช่ไหมคะนี่คือน้ำหนักที่มันจะขนไปได้ แต่ทีนี้มันมีคนเข้าไปละคนเข้าไปอยู่ในลิฟต์แสดงว่าน้ำหนักที่มันจะขนขึ้นไปได้เนี่ยมันแสดงว่ามันต้องน้อยลงหรือเพิ่มขึ้น
น้อยลงค่ะ
อ่าน้อยลงซึ่งคนเนี้ยคนเนี้ย หนักอยู่ แปดสิบสามจุดเก้า กิโลกรัมแสดงว่าน้ำหนักที่เหลือที่มันจะสามารถขนไปได้เราต้องเอาน้ำหนักทั้งหมดกับน้ำหนักคนมาทำอะไรกันคะ
ลบกันค่ะ
อ่าเอามาลบกันนี่คือ ลำดับที่หนึ่งโอเคไหมทีนี้พอเราลบกันเสร็จเราก็จะได้น้ำหนักที่เหลือถูกไหมคะน้ำหนักที่เหลือหนึ่งก้อนอยากรู้ว่าน้ำหนักที่เหลือเนี่ย มันจะเท่ากับกล่องกี่กล่องเขาบอกว่าหนึ่งกล่องเนี่ย
อะไร
อืม เดี๋ยวใครเอ่ยปิด
ก็เปิดเนี่ย
บุ๊กบุ๊กปิดเสียงหน่อย โอเคขอบคุณครับ อ่ะนี่คือน้ำหนักที่มันเหลือใช่ไหมคะอยากรู้ว่าน้ำหนักที่เหลือเนี่ยมันจะสามารถขนกล่องไปได้ทั้งหมดกี่กล่อง กล่องมีทั้งหมดยี่สิบแต่หนึ่งกล่องเนี่ยหนักอยู่ ยี่สิบสี่จุดห้า อยากรู้ว่ามันจะได้ทั้งหมดกี่กล่องก็ต้องเอาน้ำหนักที่เหลือที่มันสามารถใส่ได้กับน้ำหนักแต่ของกล่องเนี่ยมาทำไมกัน
บวก เออบวกหรือคูณ
มันมีบวกลบคูณหารเนี่ยเอามาสักอย่าง อะไรเอ่ยมันเป็นน้ำหนักโดยรวมน้ำหนักใหญ่ๆนะอ่าเหมือนกับว่า ใน ในห้องในในลิฟต์หนึ่งในลิฟต์หนึ่งตัวเนี่ย มันจุได้ หนึ่งพันสมมุตินะหนึ่งพันกิโลกรัม แต่คนหนึ่งคนเนี่ยมันหนักอยู่ สี่สิบกิโลกรัมอยากรู้ว่ามันจะใส่ได้ทั้งหมดกี่คนก็ต้องเอาน้ำหนักทั้งหมดกับน้ำหนักคนมาทำอะไรกันคะ เอามาทำอะไรกันลูก
บวกกันเหรอคะ
ถ้าบวกกันก็
บวกหรือลบ
ถ้าบวกกันก็แสดงว่าในในลิฟต์เนี้ยมันก็ต้องมีคนทั้งหมดหนึ่งพันสี่สิบคน เอ่อมีน้ำหนักทั้งหมดหนึ่งพันสี่สิบกิโลกรัม มันใช่ไหมแต่แต่ลิฟต์เนี่ยมันบอกว่าขนได้แค่หนึ่งพันกิโลกรัมนะ แสดงว่าเอามาทำอะไรกันเอ่ย
ต้องเอาไปลบ
อ่ะ เขียนให้ใหม่ดีกว่า ลิฟต์หนึ่งตัว
ลบ
ลิฟต์หนึ่งตัวนี่นะ อันนี้ขนได้ อันนี้ อ๋อเสียงใครเอ่ยปิดไมค์ให้หน่อยค่ะที่ตะโกนอ่ะ อ่ะเอาใหม่นะคะอันนี้ตัวอย่างสมมุตินะก่อนที่มันจะเข้าไปที่โจทย์นะคะ อ่าไม่สมมุติเป็นลิฟต์ดีกว่าเอาเป็น ถัง ถังหนึ่งถังเนี่ย มันใส่ได้ อ่ามันจุของได้ทั้งหมดห้าร้อยกิโลกรัม โอเคนะ ครูจะใส่ของลงไปในนี้โดยของที่ครูจะใส่เนี่ยมันอยู่ในถุงซึ่งแต่ละถุงเนี่ยมันหนักอยู่สิบกิโลกรัม ถามว่าครูจะใส่ได้ทั้งหมดกี่ถุงแสดงว่าครูต้องเอาน้ำหนัก ตรงนี้กับตัวนี้มาทำอะไรกันคะ
หารค่ะ
เออเอามาหารตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะอ่ะขอลบก่อน ตรงนี้ก็เหมือนกันเมื่อกี้เราบอกว่าเราเอาน้ำหนักของที่ลิฟต์มันจุได้กับน้ำหนักของใครเนี่ยน้ำหนึ่งใช่ไหมคะเอามาลบกันคือลำดับที่หนึ่งถูกไหมเราก็จะได้น้ำหนักที่เหลือพอเราได้น้ำหนักที่เหลือที่ลิฟต์สามารถขนไปได้เนี่ยเราก็ต้องเอามาหารกับน้ำหนักของสินค้า นะ นี่วิธีคิดนะคะฉะนั้นจากวิธีคิดตรงนี้เราก็เอามาแสดงวิธีทำโอเคไหม อ่ะ มาวิธีทำ
ตอบสิบเจ็ดจุดแปดค่ะ
เท่าไหร่นะลูก
สิบเจ็ดจุดแปดค่ะ
อ่าสิบเจ็ดจุดแปดมาสิบเจ็ดจุดแปดถูกไหมถูกต้องเรามาเขียนแสดงวิธีทำก่อน เขียนอธิบายนะคะ ลิฟต์รับน้ำหนักอ่าน้ำหนัก ได้ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมใช่ไหมน้ำหนึ่งเนี่ย น้ำหนึ่งหนักเท่าไหร่เอ่ยน้ำหนึ่งหนัก แปดสิบสามจุดเก้า กิโลกรัมแสดงว่าลิฟต์ลิฟต์จะขนสินค้าได้อีกลิฟต์จะ ขนสินค้าได้อีก อันดับแรกก็ต้องเอาทั้งหมด
ครูคะ
คะ
บรรทัดแรกอะค่ะครูเขียนคำว่าลิฟต์ผิดค่ะ
ลิฟต์ผิด เอออ่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะแบบนี้แสดงว่าดูจริงนะ อ่ะเอามาลบกันใช่ไหมคะเมื่อกี้เอามาลบกันได้เท่าไหร่เอ่ยห้าร้อยยี่สิบลบกับ แปดสิบสามจุดเก้า เหลือเท่าไหร่คะ เอาตัวนี้ตัวนี้ก่อน ลิฟต์จะขนสินค้าได้อีกเราจะหาตัวนี้เนี่ยเนี่ยเราจะหาตัวนี้ ห้าสอง
สี่ร้อยสามสิบหกจุด ค่ะ
จุดเท่าไหร่นะคะ
สี่ร้อยสามสิบหกจุดหนึ่งค่ะ
สี่ร้อยสามสิบหกจุดหนึ่งกิโลกรัมนี่ไงสามแสดงว่าลิฟต์เนี่ยมันจะขนไปได้อีก สามร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่ง กิโลกรัมฉะนั้นเราก็เอาที่มันเหลือกับน้ำหนักของกล่องมาหารกันอ่ะเขียนอธิบายว่ายังไงหนึ่งกล่องมันหนักอยู่ ยี่สิบสี่จุดห้า ใช่ไหมคะฉะนั้น ขนได้มากที่สุด ขนได้มากที่สุด ก็ต้องเอา สี่ สาม หกจุดหนึ่ง หารกับ ยี่สิบสี่จุดห้า เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
สิบ
ตอบติ๊กตอก
เจ็ดจุด แปดใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องค่ะ สิบเจ็ดจุดแปด กิโลกรัมแต่ว่า กล่องเนี่ยมันมี สิบเจ็ดแล้วก็จุดแปดได้ไหม สิบเจ็ดกล่องกับอีกจุดแปดกล่องได้ไหมคะ ได้ไหมลูก
ไม่ได้
เออไม่ได้
ไม่ได้
แต่สิบเจ็ดก็คือสิบเจ็ดเกือบจะสิบ สิบแปดแล้วถูกไหมคะฉะนั้นแสดงว่ามันได้มากที่สุดกี่กล่อง
สิบแปดกล่องค่ะ เอ้ยสิบแปดดีกว่า
ถ้าแต่ถ้าสิบแปดน้ำหนักมันจะเกินนะ
สิบเจ็ดค่ะ
เออแสดงว่าขนได้มากที่สุดสิบเจ็ดกล่องอ่ะเราก็เขียน แสดงว่า ขนได้มากที่สุด สิบเจ็ดกล่องนะคะมันจุดแปดก็จริงปกติเวลาเราเจอจุดแปดเนี่ยเราจะปัดขึ้นใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันพูดถึงน้ำหนักที่มันรับได้ไง ถ้าเราปัดเป็นสิบแปดเป็นสิบแปดกล่องเนี่ยน้ำหนักมันก็จะเกินมันก็ขนขึ้นไปไม่ได้เกินน้ำหนักที่ลิฟต์มันจะรับได้นะคะฉะนั้นข้อนี้ตอบอ่า สิบเจ็ดกล่อง
สิบเจ็ดกล่องค่ะ
โอเคค่ะสิบเจ็ดกล่องอ่ะ ข้อนี้มีใครงงไหมเอ่ย
คุณได้ยินหนูเหรอคะ
ปึ๊บอืม
แป๊บนึงนะคะคุณ
มีงงตรงไหนไหมคะตรงนี้ครูพยายามจะอธิบายอธิบายวิธีการคิดให้ก่อนก่อนที่มันจะมาขึ้นที่วิธีทำนะคะตรงส่วนของวิธีทำถ้าเด็กๆรู้ว่าข้อนี้มันคิดแบบไหน ก็จะสามารถอธิบายได้แต่ว่าถ้าหนูไม่รู้ว่ามันแก้ปัญหาแบบไหนหนูจะไม่สามารถที่จะมาเขียนบรรยายหรือว่าเขียนอธิบายได้ ฉะนั้นเอาวิธีคิดก่อน อ่ะมีใครงงไหมคะถ้าไม่มีจะไปข้อที่ห้า เราทำข้อที่เนาะ เป็นข้อสุดท้าย เสียงไมค์ของใครเอ่ย เด็กๆเช็คไมค์ค่ะ อ่ะ ไม่มีใครถามนะไม่มีใครถามจะไปข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ขยายก่อนมองเห็นไหมเนี่ย ร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้ากำหนดราคาเอ่อราคาเครื่องซักผ้ายี่ห้อหนึ่งดังนี้เขาบอกว่าเครื่องซักผ้าเนี่ยมันจะราคาราคาจริงๆมันนะสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท นี่คือราคาจริงถ้าเราถ้าเราจ่ายแบบเงินสดไปเลยแต่ว่าถ้าผ่อนเขาบอกว่าผ่อนเนี่ยจ่ายครั้งแรกมันต้องจ่ายห้าพันแล้วก็ผ่อนต่อหกเดือนหกเดือนเนี่ยตกเดือนละสองพันเก้าร้อยบาทห้าสิบเจ็ดสิบห้าอ่ะสองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ คำถามเขาถามว่าถ้าจูนเนี่ยต้องการซื้อเครื่องซักผ้ายี่ห้อนี้แบบเงินผ่อนถ้าเขาต้องการซื้อแบบนี้ ถามว่าต้องจ่ายเงินมากกว่าตัวนี้เท่าใดก็คือจ่ายมากกว่ากี่บาท ขั้นตอนแรกคำถามนี้หลักๆคือเอามาทำอะไรลูกเราต้องเอาราคาของ ตัวตรงนี้มาทำละมาทำไมกับราคาจริงๆของมันคะถึงจะรู้ว่ามากกว่ากี่บาท ครูพูดวนไปไหม
เอามาลบกันหรือเปล่าคะ
อ่าเอามาลบกันค่ะถูกต้องแต่ว่าก่อนที่เราจะเอามาลบกันเนี่ยเราต้องมาคิดก่อนว่า ไอ้ถ้าเราซื้อแบบผ่อนเนี่ยเราต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทถูกไหมครั้งแรกเนี่ยคือห้าพัน แต่ มันต้องจ่ายอีกหกเดือนนะตกเดือนละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นี่คือหนึ่งเดือนอ่ะไม่ใช่หกนี่คือหนึ่งเดือนถ้ามันเป็นหกเดือนจะคิดเป็นกี่บาทก็ต้องเอาราคาที่จ่ายต่อเดือนกับหกมาทำอะไรกันคะ เอามาทำอะไรกันลูก
คูณกันค่ะ
เออเอามาคูณกันทีนี้พอเรามาคูณกันเราก็จะได้ว่าไอ้หกเดือนนี่นะมันจะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้บาท ออกมาเป็นตรงนี้บาทรวมกับการจ่ายครั้งแรกมันจะเป็นกี่บาทเราเอามารวมกันแล้วทีนี้เอาราคาทั้งหมดกับราคาที่เราซื้อเงินสดเนี่ยมาลบกัน ถึงจะรู้ว่ามันมากกว่ากี่บาท อธิบายแบบนี้เข้าใจไหมคะ หรือว่ายังงงถ้างงจะได้อธิบายซ้ำแล้วก็ ค่อยมาเขียนวิธีทำ งงไหมลูก เวลาที่เราอยากรู้
เป็นวิธีทำเลยครับ
อ่ะเขียนวิธีทำเลยนะโอเคนะแสดงว่าเข้าใจนะ มาวิธีทำ เราคิด เป็นของเงินผ่อนนะคะเพราะว่าเงินเงินถ้าเราแบบซื้อสดตรงเนี้ยมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทฉะนั้นเราคิดแค่ตัวนี้ อ่ะจ่ายครั้งแรกคือ ห้าพัน ไม่คิดละมาจ่ายที่เขาผ่อนเขาบอกว่าถ้าผ่อนเดือนละ ผ่อนเดือนละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบห้าสตางค์ตรงนี้บาท ถ้าผ่อนเดือนละเท่านี้หกเดือน ต้องจ่ายเท่าไหร่คะหกเดือนก็ต้องจ่ายเราก็เอามาทำอะไรกันนะเมื่อกี้เอามาคูณกันใช่ไหมสองเก้า ห้าศูนย์จุดเจ็ดห้าคูณกับหกอ่ะคำตอบเป็นเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่บาทจุดห้าสิบส
อ่าต้องค่ะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่บาทจุดห้าสิบ สตางค์ก็คือหมื่นบาทเห็นไหมนี่ไงหกเดือนตกเท่านี้แต่ว่านี่นะเราคิดแค่ตรงนี้นะคะ เรายังคิดตรงนี้อยู่เลยตรงนี้มันตกอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่บาทห้าสิบสตางค์แต่ว่าเวลาที่เราผ่อนเราต้องจ่ายครั้งแรกอีก ห้าพัน ใช่ไหมคะเราก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไปด้วยเราก็เขียนไปค่ะรวมกับจ่ายครั้งแรก รวมกับจ่ายครั้งแรก จ่ายครั้งแรกเนี่ย ห้าพัน ใช่ไหมคะฉะนั้นเราก็เอามารวมกันเลยรวมกับหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ สี่จุดห้าศูนย์คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ เดี๋ยวไม่พอขอต่อข้างล่าง
สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่จุดห้าศูนย์
สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่จุดห้าศูนย์หน่วยเป็น บาทนะคะ อ่ะโอเค รวมกับจ่ายครั้งแรกเท่านี้ แต่คำถามตรงนี้เขาถามว่าจูนต้องจ่ายเงินมากกว่าซื้อแบบสดกี่บาท เนี่ยจริงเขาเขาจ่ายเงินเท่านี้ใช่ไหมคะ ถามว่าไอ้เงินตรงเนี้ยมันมากกว่าสองสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทอยู่กี่บาท เราก็ต้องเอามาทำอะไรนะ แสดงว่า
ลบกัน
อ่า จ่ายเงิน มากกว่า ซื้อแบบเงินสด ก็เอาราคาที่เขาซื้อแบบผ่อน นะคะ ลบกับ ราคา ที่ซื้อแบบเงินสดก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ลบเหลือกี่บาทคะ
แปดร้อยสี่จุดห้าศูนย์ค่ะ
แปดร้อยสี่จุดห้าครับ
แปดร้อยเท่าไหร่นะลูก
แปดร้อยสี่จุดห้าศูนย์
แปด
อ่าแปดร้อยสี่จุดห้าศูนย์บาท
ห้าศูนย์
แค่นี้ จบแล้ว ฉะนั้นเราก็ตอบมันแจ้งเตือนแล้วเนี่ยว่ามันจะหมดเวลา เราก็ตอบ แปดศูนย์สี่จุดห้าศูนย์ แปดร้อยสี่จุดห้าศูนย์ บาท จบเลยค่ะ แค่นี้เอง งงไหม
สามข้อใช่ไหมคะ
สามข้อค่ะ วันนี้มีหกข้อ ฉะนั้นเราทำในชั่วโมงสามข้อ แล้วก็ทำ
อย่าหนูเขียนไม่ทันค่ะ
ไอ้นั่นอีก ทำนอก ไปทำเองอีกสามข้อ มีคนงงไหมลูก ถ้าไม่มีจะขอหยุดบันทึกหน้าจอก่อน
โอ้ค่ะ
ไม่มีแล้ว
ได้ค่ะครูค่ะหนูยังเขียนไม่เสร็จเลยค่ะ
อ่าครูครูขอครูขอหยุดบันทึกก่อนนะคะ
ลาก่อน
แต่ว่าหน้าจอนี้คือแชร์ไว้ให้เผื่อเผื่อใครมีอะไรสงสัยก็สามารถถามมาได้ปกติแต่ขอหยุดแป๊บนึง